นี่คือตอนที่คุณไม่ได้ดึงดูดอีกต่อไป แต่กลายเป็นพลังแห่งการดึงดูดนั่นเอง คือจุดสูงสุดของการกลับมาระลึกว่า คุณไม่ต้องสร้างความอุดมสมบูรณ์ เพราะคุณคือความอุดมสมบูรณ์นั้นอยู่แล้ว คุณไม่ต้องหามัน เพราะคุณคือมันอยู่แล้ว คุณรู้ไหม ตั้งแต่วันแรกที่คุณลืมตาดูโลก คุณมีทุกอย่างที่จักรวาลมอบให้แล้ว แต่เมื่อคุณโตขึ้น โลกสอนให้คุณแสวงหา สอนให้คุณคิดว่า ต้องทำ ต้องมี ต้องได้ ก่อนถึงจะสมบูรณ์ แต่ความจริงคือ คุณสมบูรณ์อยู่แล้วตั้งแต่ต้น สิ่งที่คุณตามหาไม่ได้หายไปไหน มันเพียงซ่อนอยู่หลังม่านของความไม่รู้ตัว และวันนี้คือวันที่คุณกลับมาระลึกได้อีกครั้งถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง นั่นคือพลังแห่งการมี การมีไม่ใช่การครอบครองคำว่ามีในภาษาของจักรวาลไม่ใช่การถือไว้ในมือ แต่คือภาวะของจิต จิตที่รู้ว่าตัวเองพอแล้วในตอนนี้ คือจิตที่สั่นในคลื่นของความมั่งคั่ง เพราะเมื่อคุณพอ คุณหยุดดิ้น และเมื่อคุณหยุดดิ้น คุณเริ่มดึงดูด ทุกสิ่งดีเริ่มไหลเข้ามาอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องพยายามเลย เหมือนทะเลที่นิ่งแล้วสะท้อนท้องฟ้า ความมั่งคั่งก็สะท้อนจากใจที่นิ่งเช่นกัน คุณไม่ต้องครอบครองเพื่อมี แต่ต้องระลึกเพื่อเป็น คลื่นแห่งการมีคือภาษาแท้ของจักรวาล จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของคุณ แต่มันตอบสนองต่อพลังที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณพูดว่า ฉันอยากรวย แต่ในใจลึกๆรู้สึกยังไม่มี จักรวาลจะจับสัญญาณของความไม่มี และสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันมีความมั่งคั่งอยู่แล้วในพลังของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้น ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นคลื่นพลังงานแห่งการมี และจักรวาลจะสั่นตอบกลับในความถี่เดียวกัน เพราะความรู้สึกคือภาษาที่แท้จริงของพลังจักรวาล จากการขอสู่การเป็น ในจิตของผู้แสวงหา ทุกคำขอคือการประกาศว่า ฉันยังไม่มี แต่ในจิตของผู้ระลึกได้ ทุกคำขอบคุณคือการยืนยันว่า ฉันได้รับแล้ว ความต่างนี้เปลี่ยนทั้งจักรวาลได้จริง ๆ เพราะการขอเป็นคลื่นของการขาด แต่การเป็นคือคลื่นของการมี Don't ask, be เพราะเมื่อคุณเป็นแล้ว คุณไม่ต้องขออีก เมื่อคุณสั่นในความรู้สึกของ ฉันมีอยู่แล้ว สิ่งนั้นจะเริ่มวิ่งเข้าหาคุณราวกับรู้ทางกลับบ้าน ความขอบคุณ คลื่นบริสุทธิ์ที่สุดของการมี ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณจริง ๆ หัวใจของคุณจะเปิด และเมื่อหัวใจเปิด พลังงานจะไหล ในจังหวะที่คุณขอบคุณ คุณกำลังประกาศกับจักรวาลว่า ฉันได้รับแล้ว นี่คือคลื่นความถี่สูงสุดที่มีอยู่ในจักรวาล มันบริสุทธิ์ ไม่มีแรงต้าน ไม่มีความกลัว มีเพียงการยอมรับและความรัก ดังนั้น เมื่อคุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ให้เริ่มจากขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณสิ่งที่กำลังมา และขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งที่ยังไม่เห็น เพราะคุณกำลังสร้างสนามแม่เหล็กแห่งการมี ด้วยพลังของหัวใจที่เปิดอยู่เสมอ สนามแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่งเกิดขึ้นอย่างไร ทุกครั้งที่คุณอยู่ในภาวะของการมี พลังงานของคุณจะเริ่มแผ่ออก มันเหมือนคลื่นแม่เหล็กละเอียดที่มองไม่เห็นแต่รับรู้ได้ คลื่นนี้จะเริ่มดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความถี่เดียวกัน ผู้คนใหม่ๆ โอกาส ความรัก เงินทอง ความสงบภายใน ไม่ใช่เพราะคุณไปดึงมัน แต่เพราะคุณกลายเป็นมัน แม่เหล็กไม่ได้ไล่ตามเหล็ก มันเพียงแค่สั่นในความถี่ที่ดึงดูดสิ่งที่ตรงกัน เช่นเดียวกัน เมื่อจิตของคุณสั่นในคลื่นของการมี ความมั่งคั่งก็จะไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องวิ่งตาม การฝึกระลึกถึงการมี ทุกเช้า ก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ ก่อนที่ความคิดจะพาคุณออกไปจากจิต
ให้คุณหลับตาและพูดกับตัวเองว่า ฉันมีทุกสิ่งที่ต้องการสำหรับวันนี้แล้ว หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความเบาในร่างกาย ความสงบในหัวใจ และความพอในจิต อยู่ในพลังนั้นเพียง1 นาที โลกทั้งใบจะเริ่มเปลี่ยนคลื่นทันที เพราะการระลึกถึงการมีในตอนเช้า คือการต้องคลื่นชีวิตทั้งวัน ให้อยู่ในพลังของความอุดมสมบูรณ์ การปล่อยวาง เครื่องเร่งพลังการมี การปล่อยวาง คือการคืนอำนาจทั้งหมดกลับไปยังพลังแห่งการไหลของจักรวาล เพราะแท้จริงแล้ว ความพยายามมากเกินไป คือสัญญาณของการไม่ไว้ใจ เมื่อเรายังควบคุม ยังจับแน่น ยังกลัวจะพลาด พลังของเราจะหดตัว คลื่นของเราจะตึง และการไหลของพลังจักรวาลจะชะงักทันที แต่เมื่อเรายอมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามจังหวะของมัน จิตของเราจะผ่อนคลายและเปิดออก การเปิดออกนั้นเอง คือภาวะที่พลังแห่งการมีเริ่มขยาย เพราะการมีไม่ได้เกิดจากการยึดไว้ แต่มันเกิดจากการอยู่ในคลื่นเดียวกับมัน ลองนึกถึงแม่น้ำ มันไม่เคยบังคับตัวเองให้ไหล แต่เพราะมันปล่อยให้ไหลตามทางที่ควรไป มันจึงเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง และไม่มีวันติดขัด หัวใจของมนุษย์ก็เช่นกัน เมื่อเราปล่อยวางความกลัว ความต้องการควบคุม และความคิดว่ามันต้องเกิดตอนนี้เท่านั้น พลังของการมีจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างอิสระ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมให้จักรวาลทำหน้าที่แทนเรา คือการบอกกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเราว่า ฉันเชื่อใจในจังหวะของชีวิต และฉันรู้ว่าสิ่งที่เป็นของฉันจะไม่มีวันพลาดไปจากฉัน เมื่อคุณวางใจได้ในระดับนั้น คุณจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง สิ่งที่เคยดูยุ่งยากจะง่ายขึ้น โอกาสเริ่มเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งหา และหัวใจของคุณจะสงบอย่างบอกไม่ถูก เพราะในที่สุด คุณเข้าใจแล้วว่า การปล่อยวางไม่ใช่การเสีย แต่มันคือการคืนพื้นที่ให้พลังของจักรวาลได้ทำงาน และในความว่างนั้นเอง คือช่องทางที่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด จะไหลกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งอย่างงดงาม เมื่อคุณกลับมาสั่นในพลังการมี ชีวิตจะเริ่มนิ่งขึ้น แต่มั่งคั่งขึ้น คุณจะรู้สึกสงบ แต่ได้มากกว่าเดิม ทุกอย่างเริ่มง่าย คนดีๆเข้ามา ประตูใหม่เปิดออก และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ คุณไม่ได้รู้สึกว่าต้องพยายามอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้อยู่ในโหมดผู้แสวงหา แต่ในโหมดผู้เป็น ทุกการกระทำของคุณจะเริ่มออกมา จากพลังของความพอ และความพอคือสนามพลังที่ไม่มีวันขาด การกลับบ้านของจิต ในที่สุดคุณจะรู้ว่า ความมั่งคั่งไม่เคยอยู่ไกลจากคุณเลย มันอยู่ในจิตของคุณทุกลมหายใจ อยู่ในแสงตาที่มองสิ่งรอบตัว อยู่ในความรู้สึกขอบคุณที่คุณมี และอยู่ในทุกครั้งที่คุณรู้ว่า ฉันพอแล้ว นี่คือการกลับบ้านของจิต การกลับสู่สนามแห่งการมี ซึ่งเป็นบ้านเดิมของคุณมาตลอด คุณคือสนามแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง นี่ไม่ใช่ตอนจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ ของชีวิตที่สั่นอยู่ในคลื่นเดียวกับจักรวาล เพราะตอนนี้ คุณไม่ได้ดึงดูดความมั่งคั่ง แต่คุณกลายเป็นความมั่งคั่งนั้นแล้ว ฉันคือพลังแห่งการมี ฉันคือแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง และทุกสิ่งที่ฉันเป็นกำลังสะท้อนกลับมาหาฉันด้วยความรัก สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายาม เปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเองให้เป็นคนใหม่ แล้วโลกทั้งใบจะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆ เปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย หากข้อมูลในคลิปนี้ สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึงจิตใจที่แท้จริงของพวกเขา เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ